ลูกอ่วม
อ่วมอไทย
ลูกหลานอ่วมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วพูดเลยนะ พูดเลยไหม
พูดเลย พูดเลย เราเพื่อก่อนเราเพื่อก่อนกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน
เอื้อสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพี่จำปี้สวัสดีครับ
พูดกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนเร็ว
พี่นี่สวัสดีจ้า
เดี๋ยวรอทั้งสองร้อยคนค่อยค่อยเข้าเรื่อง นะ พี่จรวยสวัสดีครับ นิ้วโป้ซ้ายมือกดกันหน่อย มีคนชอบรายงานช่องบุหลันมันชอบรายงานช่องเมื่อคืนเปิดห้องรอมันต้องนานไม่ยอมมา ครับเมื่อคืนเปิดห้องนอนนะครับบุหลันไม่ยอมมาทีหนึ่ง หมายสี่อ่ะ เราจะเข้าสู่นิทานเลยครับสิ่งนี้พวกเราจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ นิทานนะครับเป็นเพียงแค่อาชญานิยายครับผม ใครเข้ามานะครับเข้าใจว่าเป็นนิทานกดเลขแปดมาเพื่อยืนยันอ่ะฟังจากน้องชายกันนิทานนิทาน
อ่าผมพูดนะ
อ่ะพูดเลยเองพูดเลย
จะพี่โอเค คือ เอาเป็นว่าผมไม่อยากจะพูดเยอะเนาะ จะมี คน อยู่ในนิทานนี้นะครับจะมีเทวดานะครับ มีการ ถูกตั้งกรรมา
นำกัน
ตั้งคณะกรรมการสอบนะครับแล้วก็ รวมถึง อ่าเทวดาอีกคนหนึ่ง
อืม
ระดับสูงด้วย แล้วก็ อ่า พูดได้เลยเนาะ
อืม
แปลงที่สองนี่เป็นคดีครับ เป็นคดีแน่นอน แปลงที่สองนี่เป็นคดีแน่นอนครับอันนี้พูดได้แค่นี้ นะครับ แล้วก็เทวดาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบนะครับ ประมาณนี้
แค่นี้
เอาเอา
เนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนไหม
อืมแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อืมแค่นี้ แล้วก็ใคร จะออกมาแก้ต่างให้ยังไง ผมไม่สนใจ นะครับ ไม่สนใจแล้วก็จะไม่ ไม่อะไรเขาเรียกว่า คือเวลาเสพข่าวเนาะ เราต้องเสพข่าวแบบแบบมีสติเพราะฉะนั้นเหมือนกับการที่ผมลงมาเนี่ย คือมันถึงเวลาแล้ว นะครับมันถึงเวลาแล้วแล้วทีนี้ วันเนี้ย มันก็ทำให้เราได้รู้นะครับอืมมันทำให้เราได้รู้อันนี้ผมเล่าเล่านิทานนะ
นิทานนิทาน
ผมไม่รู้ว่าผมลงมาไหนนะวันนี้ผมลงมาหลายที่ครับ มันทำให้เราได้รู้สึกว่าเออ อยู่ในนิทานเรื่องนี้มันรู้สึกเกิดความสบายใจขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วก็ทุกอย่างมัน มันชัดเจนแล้วอืมทุกอย่างชัดเจนครับ
อ่าแล้วผมก็จะเสริมนิดนึง คืออย่างนี้ อ่าหน่วยเหนือเนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณหน่วยเหนือหน่วยเหนือนะ
ครับ
ขอบคุณหน่วยเหนือมากๆที่ไม่ทิ้งเรื่องนี้ แต่เราเข้าใจหน่วยเหนือเข้าใจหัวหน้านะว่า หัวหน้าส่งหนังสือไปต้องนานแล้ว แล้วก็นะครับนะ อ่าเทวดาข้างล่างก็ไม่ยอม ตอบกลับมาสักทีหนึ่ง นะครับเนาะ ไม่ยอมตอบกลับมาทีหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น ในการทำงานในครั้งนี้ในนิทานเรื่องนี้ นะครับจะมีคนถูกตั้งคณะกรรมการสอบ นะ หรือไม่เขาโปรดติดตามกันนะครับโปรดติดตามกันแต่ นะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับเทวดาที่อยู่หน่วยเหนือ <laughs> โอ้ยเทวดาเยอะจังวะ ท่านก็บอกว่าผมติดตามเรื่องนี้อยู่ นะครับผมเข้าใจ ผมเข้าใจดี นะแต่ท่านก็ไม่อยากค้ำหน้าค้ำตาเทวดาชุดอื่น ก็ต้องให้เทวดาท้องถิ่นนะเจ้าที่อ่ะ เป็นคนประสานงานทำเรื่องแต่ถ้าเราส่งสื่อไปแล้ว เขาไม่ ตามเรื่องให้ก็ต้องส่งเรื่องถึงอธิบอธิบดี ข้า <laughs> งบน <laughs> ในฐานเรื่องนี้ เนาะ อืมแค่นั้นแหละทุกคนแล้วเรื่องนี้นะครับนะ เป็นคดีแน่นอน อ้าวข่าวดีไหมนะครับ ข่าวดีไหมนะครับ เช่า เช่าไม่ได้ นะ
แล้วตรงเนี้ยแรง
แรงไหม
แรง
เจ้าที่นะ
ใช่
<laughs>
แรงกดกดค่อนข้างแรง
กดแรงครับ
กดค่อนข้างแรงแล้วก็ อันนี้กล้าพูดเลยเป็นคดีแน่นอน
อืม
พูดได้บอกพูดได้แค่นี้
ว่าเป็นคดีแน่นอน
อืม
ของหัวใจสามดวงให้กุมารแก้มันโข่งด้วย
ไม่มี ไม่มีการที่มาแบบปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างก็ตามเอกสารต่างๆ
นะครับ
อืม
แล้วที่ตรงนั้นนะครับไม่สามารถ ที่จะลงทะเบียนคสช.ย้อนหลังได้นะครับ ประกาศให้กับพี่น้องชาวบ้านที่ดาวอังคารได้รับทราบด้วย นะครับเพราะว่าโครงการของรัฐมนตรีเนี่ยมันยังไม่อนุมัติมานะครับแค่นั้นแหละเนาะ
อ่าแค่นี้พอ
แค่นี้พอเนาะ <laughs> โอ้ยดีใจครับมีความสุขนะวันนี้เรามากันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ก็ต้องรอตามเรื่องนี้ต่อไป
ก็ว่าอยู่ว่าอืม
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ แปลงที่หนึ่งเนี่ย เขาให้รอแต่งงานสองปี <laughs> นะแปลงที่หนึ่งอ่ะเขาให้รอแต่งงานสองปี เออเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาสองปีเนี่ยเรื่องนี้ ไม่รอด
อืม ตอนนี้มันไม่มีเหตุอะไร ที่จะต้องมานั่นแล้ว เพราะว่ามันนานแล้ว
อืม
ฉลองครบ
แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับเทวดาด้วย เป็นเหมือนองค์แรกเลยอะ องค์นี้เป็นเหมือนองค์แรกเลย ที่โดนตั้งสอบ
อืม
<laughs> เป็นเหมือนองค์แรก
เขาบอกเขาผมถึงบอกว่าเทวดาองค์แรกองค์สองอันนี้เหมือนกัน
คือถามว่าทำไมเราจึงอยู่ในนิทานเนี่ยถามว่าทำไมจึงจึง จึงต้องรอต้องรอต้องรอเพราะว่า คือถ้าเกิดว่าเวลามันผ่านไปเป็นปีแล้วอย่างเงี้ยเทวดาเขาจะไม่สามารถอ้างอะไรได้แล้ว
อืม
เขาคิดว่าทางฝั่งคนที่ร้องอยู่ในนิทานเนี่ย ไม่ดำเนินการไง อะไรประมาณนี้
อืม
เขาก็เลยอาจจะชะล่าใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ชนะใจ
คือ ถ้าเป็นหน่วยงานของเทวดานะพี่ๆนะ มันจะมีระบบระเบียบ มันจะมีเป็นผัดเป็นระยะเวลา เออ ว่าคุณต้องทำภายในกี่ กี่วัน กี่วัน กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณไม่ทำคุณ แล้วก็ เอ่อ เอาตรงว่าหลักฐานอ่ะ มันมีไปชี้ถึงกระทั่งว่ามีการที่จะเอื้อประโยชน์นะครับ ให้กับคนที่โดนร้องในนิทานนี้
อืม
อันนี้แค่นี้ ทุกอย่างมีหมดนะครับ ทุกอย่างจะไม่มีการพูดลอยๆนะครับ จะอิงตามพยานหลักฐานทั้งหมดเลย แล้วในการที่ อ่า ลงมาเที่ยวหรือว่าลงมาทำอะไรต่างๆในครั้งเนี้ย มันชัดเจนแล้ว ถ้าไม่ชัดเจนไม่มา อยู่ในนิทานนี้นะ ประมาณนี้พี่ๆ
ประมาณไหน
ประมาณนี้ แต่งทนายรอเลย
ฮะ
แต่งทนายรอเลย
แต่งทนายเราเลยเหรอ
ใช่ บอกเลย
ให้แต่งเราเลยนะ
ใช่
อืม
แต่แต่
นะ
อีเดี๋ยวอีเมลนักแสก็ไปบิดนะมันก็มาทำคอนเทนต์กัน เป็นไงอะแปลงแรกอะ คอนเทนต์หรือเปล่าล่ะ
แบ่งแรก อืมปุ๊บ
แล้วแล้วแล้วบอกเลยว่าแปลงสองไม่ในในในนิทานเนี้ยแปลงสองไม่รู้แปลงไหนนะ ไม่มี ไม่มีอันนี้แน่นอน ไม่มีคอนเทนต์
ชัดเจนไหมครับ
ทำไมถึงรออุ้ยบางบางค่อยเข้าใจนะ